แหเป็นเครื่องมือประมงประเภทครอบจับ ที่จำเป็นต้องใช้ทักษะความชำนาญของผู้ใช้ เพื่อเหวี่ยงให้แหกางออกและครอบลงบนสัตว์น้ำในตำแหน่งที่ต้องการ โดยมีตะกั่วหรือโซ่ผูกติดกับตีนแหช่วยดึงให้แหจมลงสู่พื้นท้องน้ำครอบปิดไม่ให้สัตว์น้ำว่ายหนีไปได้ แหมีหลายประเภทและมีความยาวหลายขนาด ซึ่งจะมีความสัมพันธ์กับความลึกน้ำและประเภทของสัตว์น้ำที่จะจับ ในสมัยก่อนตัวแหทำจากเส้นใยธรรมชาติที่มักเปื่อยผุพังได้ง่าย จึงเกิดภูมิปัญญาการนำน้ำต้มเปลือกไม้ชายเลนหลายชนิดมาย้อมแห เพื่อให้เกิดความคงทนและยืดอายุการใช้งาน แต่เนื่องด้วยแหในปัจจุบันทำจากวัสดุสังเคราะห์ที่มีความคงทน ภูมิปัญญาการย้อมแหหรืออวน จึงค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา
ครับผมเราจะจับสายนะครับผมเอาขึ้นมาทบกันนะครับผม ครับ รวมทั้งแหนะครับผมเราก็ต้องจับจอมก่อนครับผมจอม จับไว้นะครับผมแล้วก็ทดขึ้นมา ครับผม ทดขึ้นมาอีก ครับผมประมาณ เท่าที่เราพอเหมาะในการจับ นะครับผม พอจับได้อย่างนี้แล้วนะครับผม เราก็จับข้างหลังสุดของแห มานิดนึงนะครับผมเพื่อมาขึ้นศอกนะครับ พอขึ้นศอกปุ๊บเราก็เอาที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือข้างในนี้นะครับผม เอามาพาดที่ขา ส่วน ตะกั่วตรงนี้คือจะพาดตรงที่ตรงท้องเรานะครับผมแล้วเราก็เริ่มไล่ครับผม ไล่ไปนะครับ พอไล่ไปปุ๊บเราก็เหลือตรงนี้อยู่หน่อยหนึ่ง แล้วก็เอามาเกี่ยวที่ นิ้วชี้หรือนิ้วกลางนะครับผมเราจับไว้แล้วเราก็ มาจับช้อนขึ้นจะเป็นท่านี้ ครับผม คราวนี้เราก็จะไปเวียง นะครับผม เวลาการเวียงนะครับผม เวียงแล้วเราก็ให้เอี้ยวตัวไปซ้ายนะครับผม แล้วก็ ปล่อยไปเลยครับ
เพลินใจได้เรียนรู้ เคียงคู่อนุรักษ์ พิทักษ์ป่าชายเลน